ตื่นเช้าวันนี้ด้วยใจที่สงบ ใจที่ไม่คิดร้าย ใจที่ไม่เบียดเบียนใคร ชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ เพราะความสงบคือหลักฐานของความสุข และการไม่เบียดเบียนคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่คิดดี พูดดี และทำดี ย่อมนำพาให้สิ่งดีๆไหลเวียนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางใจ ความสงบในครอบครัว หรือแม้กระทั่งความร่มเย็นในสังคม ทุกสิ่งล้วนเริ่มต้นที่ใจของเราเอง หากเช้าวันนี้เราเลือกจะให้อภัย เลือกจะวางความโกรธ และเลือกจะไม่ทำร้ายใครทั้งทางกายและทางใจ นั่นคือการสร้างบุญใหญ่ตั้งแต่ลืมตาตื่น เพราะการทำบุญไม่ใช่เพียงแค่การไปวัดหรือถวายทาน แต่คือการไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เบียดเบียนสัตว์โลก และรักษาใจให้เมตตา เพราะฉะนั้น เช้าวันใหม่ทุกวัน จงเริ่มต้นด้วยใจสงบ ใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ใจที่พร้อมจะให้อภัย เมื่อใจของเราสะอาดและสว่าง ทางเดินชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุข และสิ่งดีๆจะเข้ามาเองโดยไม่ต้องไขว่คว้า เพราะแท้จริงแล้ว ชีวิตของเราทุกคนไม่อาจแยกออกจากกฎแห่งกรรมได้เลย ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกความคิด ล้วนเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโต ถ้าเราหว่านเมล็ดแห่งความเมตตา เราก็จะเก็บเกี่ยวความสุข และความอบอุ่นใจ ถ้าเราหว่านเมล็ดแห่งความโกรธและการเบียดเบียน วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมา หาเราเช่นกัน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกใจ ให้เรารู้จักสังเกตความคิดของตนเอง เมื่อใดที่ความโกรธเกิดขึ้น จงรู้ทันว่าโกรธ เมื่อใดที่ความโลภเกิดขึ้น จงรู้ทันว่าโลภ เมื่อใดที่ความหลงครอบงำใจ จงรู้ทันว่าใจเรากำลังหลง การรู้เท่าทันนี้ เรียกว่าสติ และสติคือกุญแจสำคัญที่จะนำเราออกจากความทุกข์ หากเช้านี้เรามีสติ มีใจที่สงบ เราก็เหมือนคนที่ถือดวงไฟสว่าง แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืด เราก็ไม่หลงทาง แม้จะเจอคนพูดร้าย เราก็ไม่หวั่นไหว แม้จะมีอุปสรรค เราก็ยังเดินไปด้วยใจที่มั่นคง เพราะความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจเราจะเลือกวางหรือแบก เมื่อเราตื่นมาแล้วบอกตัวเองว่า วันนี้เราจะไม่ทำร้ายใคร ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ เรากำลังทำบุญครั้งใหญ่ โดยไม่ต้องใช้เงินทอง เรากำลังสร้างบารมีด้วยการรักษาศีลในชีวิตประจำวัน และนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าจะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นจงอย่ามองข้ามความดีเล็กๆ อย่ามองข้ามการให้อภัยเล็กน้อย และอย่ามองข้ามการไม่เบียดเบียนใคร เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้ เมื่อรวมกันทุกวัน จะกลายเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเราให้สว่างไสว และนำพาเราให้ก้าวพ้นความทุกข์ได้จริง ในทุกลมหายใจเข้าออก เราล้วนมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ เมื่อหายใจเข้าด้วยใจสงบ ใจเราก็จะได้รับความเย็น เมื่อหายใจออกด้วยความเมตตา ใจเราก็จะส่งความปรารถนาดีไปถึงผู้อื่น นี่คือธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระ ไม่ต้องรอให้ไปถึงวัด ฮัจญ์แต่สามารถปฏิบัติได้ในทุกๆวัน ในทุกๆลมหายใจ เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปกับอดีต ไม่กังวลจนเกินไปกับอนาคต ใจเราจะเบาสบาย เพราะทุกส่วนใหญ่เกิดจากการแบกสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และการเก็บสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่ยอมวาง พระพุทธเจ้าสอนว่า การปล่อยวางคือหนทางแห่งความหลุดพ้น เมื่อวางได้ ใจก็เบา เมื่อเบา ใจก็มีความสุข การไม่เบียดเบียนใคร ไม่ใช่แค่การไม่ทำร้าย แต่คือการสร้างความเมตตาในใจเรา มองผู้อื่นด้วยความเข้าใจ ให้อภัยในความผิดพลาด และรู้จักเห็นใจในความทุกข์ของเขา เพราะทุกชีวิตล้วนดิ้นรน ล้วนแสวงหาความสุข และล้วนกลัวความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น และชีวิตเราจะเปี่ยมด้วยมิตรภาพและความสงบ แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งชื่อเสียง แต่ความสุขอยู่ที่ใจที่รู้จักพอ ใจที่ไม่เปรียบเทียบ ใจที่ไม่อิจฉา และใจที่ไม่เบียดเบียน เพราะแม้จะมีสิ่งของมากมาย หากใจยังรุ่มร้อน ชีวิตก็ยังไม่สุข แต่แม้จะมีเพียงเล็กน้อย หากใจสงบ ใจก็สุขได้อย่างแท้จริง ดังนั้น ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่น จงบอกตัวเองว่า วันนี้จะใช้ชีวิตด้วยความสงบ จะไม่เบียดเบียนใคร จะไม่สร้างกรรมชั่วใหม่ แต่จะสร้างบุญด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี แล้วสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาเราเอง เหมือนเงาที่ติดตามตัว ไม่มีวันพรากจากกัน การฝึกใจให้สงบ ไม่ใช่เพียงเพื่อความสุขส่วนตัว แต่คือการสร้างพลังงานดีให้กับโลกทั้งใบ เพราะเมื่อใจเราสงบ เราจะไม่ส่งความโกรธออกไป เมื่อใจเราเมตตา เราจะไม่สร้างความเกลียดชัง และเมื่อใจเราให้อภัย เราจะไม่เพิ่มความทุกข์ให้ใคร นี่คือบุญใหญ่ที่พระพุทธเจ้าตรัส ว่ายิ่งใหญ่กว่าการถวายทานมากมาย เพราะเป็นการชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่เรารักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก และไม่ดื่มของเมา ใจเราจะค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนคนที่ค่อยๆจุดตะเกียงในห้องมืด ความมืดค่อยๆหายไป ความสว่างค่อยๆเข้ามาแทนที่ และความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏในใจของเรา เมื่อเราเลือกจะใช้ชีวิตด้วยความเมตตา เราจะพบว่าความทุกข์น้อยลง เพราะความโกรธคือไฟที่เผาใจเราเอง แต่ความเมตตาคือสายน้ำที่ดับไฟนั้น เมื่อเราให้อภัย เราไม่ได้ช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากโทษเท่านั้น แต่เรากำลังปลดปล่อยใจของเราเองจากความเจ็บปวด นี่คือการปฏิบัติที่แท้จริง ที่ทำได้ทุกวัน และเปลี่ยนชีวิตเราได้ทั้งชีวิต พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากใจเราคิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยสิ่งดี หากใจเราคิดร้าย พูดร้าย ทำร้าย ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะทุกอย่างเกิดจากใจ และใจคือสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตนี้ ดังนั้น เช้าวันนี้และทุกๆวัน จงเริ่มต้นด้วยใจที่สะอาด ใจที่สงบ ใจที่เมตตา ไม่เบียดเบียนใคร ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ แต่ใช้ชีวิตเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น เพราะเมื่อเราให้ความสุขแก่ใคร ความสุขนั้นจะย้อนกลับมาสู่เราเองเสมอ และนี่คือทางเดินแห่งพุทธะ ทางเดินที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะคงอยู่ถาวร ทั้งทรัพย์สมบัติ เกียรติยศ หรือแม้แต่ร่างกายนี้ ล้วนเป็นของชั่วคราว วันนี้มี วันหน้าก็อาจไม่มี สิ่งที่เราสามารถพกติดตัวไปได้ ไม่ใช่ ณทองคำเงินตรา แต่คือบุญกุศล และการกระทำที่ดีงาม ดังนั้นทุกลมหายใจ จึงเป็นโอกาสในการสร้างบุญ สร้างความดี และสร้างสติปัญญาให้เกิดขึ้นในใจ การภาวนา แม้เพียงสั้นๆ ก็เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำหล่อเลี้ยงทุกวัน ต้นไม้นั้นย่อมเขียวชอุ่มและแข็งแรง จิตใจที่ได้รับการภาวนา ได้รับการฝึกสติ ก็จะค่อยๆสงบ ค่อยๆเข้มแข็ง และไม่หวั่นไหวง่ายต่อสิ่งยั่วยุของโลก เมื่อเจอความทุกข์ก็ไม่จม เมื่อเจอความสุขก็ไม่หลง ใจจึงอยู่บนเส้นทางสายกลางที่มั่นคง ในความสัมพันธ์กับผู้อื่น หากเรารู้จักวางใจด้วยเมตตา เราจะพบว่าความขัดแย้งจะค่อยๆหายไป เพราะไม่มีใครอยากเป็นศัตรูตลอดไป แต่หลายครั้งเพราะใจเราเองที่ไม่ยอมให้อภัย ไม่ยอมวาง ความโกรธจึงฝังรากลึก แต่ถ้าเรารู้จักให้อภัย ใจเราจะเบาสบาย และความสัมพันธ์ที่แตกร้าวก็มีโอกาสคืนดี นี่คือพลังของเมตตาและการให้อภัยที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ในชีวิตประจำวัน หากเราเลือกทำสิ่งเล็กๆด้วยใจที่ดี เช่นยิ้มให้กัน ช่วยเหลือเล็กน้อย พูดถ้อยคำที่อ่อนโยน สิ่งเล็กๆเหล่านี้ แม้ดูธรรมดา แต่ก็เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เพราะความสุขไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่มักเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆด้วยใจที่จริงใจ และนี่คือวิถีแห่งการสร้างบุญแบบง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจงใช้ทุกเช้า ทุกการตื่นขึ้นมา เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่สงบ ใจที่เมตตา ใจที่ไม่เบียดเบียนใคร เมื่อใจเราเป็นสุข โลกทั้งใบก็พลอยเป็นสุขตามไปด้วย และนี่คือแก่นแท้ของธรรมะที่ไม่ไกลเกินกว่าจะปฏิบัติได้ หากเราเริ่มจากวันนี้ และเริ่มจากใจของเราเอง ความทุกข์ทั้งหลายที่เราพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง การสูญเสีย หรือการพลัดพราก ล้วนเกิดขึ้นเพราะใจเรายึดติด ยึดว่าเขาเป็นของเรา ยึดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา และเมื่อสิ่งที่ยึดไม่เป็นไปตามใจหวัง ใจก็เกิดความเศร้า เกิดความเจ็บปวด เกิดความทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเห็นความจริงของโลกว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเป็นของเราแท้จริง เมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้ ใจก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้ง ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ แต่คือการวางใจอย่างถูกต้อง ไม่แบกเกินความจำเป็น ไม่กอดรัดสิ่งที่ผันแปรอยู่ตลอดเวลา เหมือนคนถือถ่านไฟร้อน หากไม่ยอมปล่อย ก็ต้องถูกไฟเผามือ แต่เมื่อปล่อยวาง ใจก็พ้นจากความร้อน กลับมาสงบและเบาสบาย เมื่อเราไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใคร ใจเราก็จะสงบ เพราะไม่มีเวรกรรมใหม่เกิดขึ้น และเมื่อเรายอมให้อภัย แม้ในสิ่งที่ยากที่สุด ใจเราก็จะพ้นจากพันธนาการของความแค้น เหมือนนกที่ถูกปลดจากกรง ได้โบยบินในอิสระ การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการชนะตนเอง ชนะความโกรธที่คอยเผาใจอยู่ภายใน พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่ชนะตนเอง ย่อมประเสริฐกว่าผู้ที่ชนะคนทั้งโลก เพราะศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในใจเราเอง คือความโลภ ความโกรธ และความหลง หากเราฝึกใจด้วยสติ ใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทาง เราก็จะค่อยๆเอาชนะกิเลสเหล่านี้ได้ และพบกับความสุขที่ไม่หวั่นไหว ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดภายนอก ดังนั้นทุกเช้าที่เราลืมตาตื่น คือโอกาสใหม่ในการฝึกใจ หากเราเริ่มต้นด้วยความสงบ เริ่มต้นด้วยเมตตา เริ่มต้นด้วยการไม่เบียดเบียนใคร วันทั้งวันก็จะราบรื่น เพราะใจที่สงบ จะเป็นหลักฐานให้ทุกสิ่งดีงามเกิดขึ้น และจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้สัมผัสความสงบจากเราเช่นกัน ทุกชีวิตบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เล็กสัตว์น้อย ต่างก็แสวงหาความสุข และหวาดกลัวต่อความทุกข์ ไม่มีใครอยากถูกเบียดเบียน ไม่มีใครอยากถูกทำร้าย หากเราเข้าใจหัวใจข้อนี้ เราจะมีเมตตา มีกรุณา และมีความอ่อนโยนต่อผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่า ความทุกข์ของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากความทุกข์ของเรา เมื่อเรารักษาใจให้มีเมตตาอยู่เสมอ ใจเราก็จะอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง คำพูดที่ออกจากปากก็จะอ่อนหวาน กิริยาที่แสดงออกก็จะละมุนละไม ทำให้ผู้อื่นอยู่ใกล้แล้วเกิดความสบายใจ และสิ่งเหล่านี้เอง คือการสร้างบุญแบบง่ายๆในชีวิตประจำวัน ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่ลงทุนด้วยใจที่ดี ในทางตรงข้าม หากเราเก็บความโกรธ เก็บความอิจฉา หรือเก็บความเกลียดไว้ในใจ ก็เหมือนเราเก็บยาพิษไว้กินเองทุกวัน ใจเราจะค่อยๆมืด คำพูดเราจะค่อยๆหยาบ การกระทำเราจะค่อยๆแข็งกร้าว สุดท้ายก็เผาไหม้ตัวเราเอง พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ความโกรธเหมือนไฟ ที่พร้อมจะเผาไหม้ทั้งตนเองและผู้อื่น หากไม่รีบดับด้วยสติ ไฟนั้นก็จะลุกลามจนยากจะควบคุม แต่เมื่อเรามีสติ รู้เท่าทันความคิดของตนเอง รู้ว่าใจเริ่มโกรธ ใจเริ่มโลภ ใจเริ่มหลง แล้วเลือกที่จะไม่ตามใจมัน เลือกที่จะวาง เลือกที่จะกลับมาสู่ลมหายใจ ความสงบก็จะเกิดขึ้นในทันที เหมือนน้ำเย็นที่รดลงบนไฟร้อน ใจเราจะค่อยๆสงบ และความสุขก็จะปรากฏ การฝึกสติแม้เพียงวันละเล็กน้อย เหมือนหยดน้ำที่รินลงหินแข็งทุกวัน วันหนึ่งหินก็จะเว้าเป็นร่อง การฝึกใจเช่นกัน แม้จะเริ่มจากเล็กๆ แต่หากทำซ้ำทุกวัน ใจเราก็จะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆสงบ และค่อยๆมีปัญญา จนวันหนึ่งสามารถพ้นทุกข์ได้จริง ดังนั้น ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่น จงตั้งปณิธานว่า วันนี้จะใช้ชีวิตด้วยใจสงบ จะไม่เบียดเบียนใคร จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่จะสร้างความสุข ความสบายใจ และความเมตตาให้แก่ตนเองและผู้อื่น เพราะนี่คือหนทางแห่งความดีงาม หนทางแห่งบุญ และหนทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เพื่อพาเราพ้นจากความทุกข์ แท้จริงแล้ว ความสุขและความทุกข์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจเรามองและตีความ ถ้าใจเต็มไปด้วยความอยาก ต่อให้ได้มากแค่ไหนก็ไม่พอ แต่ถ้าใจรู้จักพอ แม้มีเพียงเล็กน้อยก็สุขได้ พระพุทธเจ้าจึงสอน ให้เรามีสันโดษ รู้จักพอประมาณ ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินจำเป็น และไม่กดข่มตนเองจนเกินไป เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความพอดี ใจก็จะเบาสบาย ไม่แบกเกินกำลัง ไม่เหนื่อยเกินเหตุ ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหา ให้ระลึกไว้ว่า ปัญหาคือครูผู้สอน ทุกความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต หากเราหนีปัญหา ใจเราก็อ่อนแอ แต่ถ้าเราเผชิญด้วยสติ ใช้ปัญญาเรียนรู้ ใจเราก็จะแข็งแรงขึ้น เหมือนเหล็กที่ผ่านการเผาไฟ ยิ่งทนไฟ ยิ่งแกร่ง ฉะนั้นอย่ากลัวความทุกข์ เพราะความทุกข์คือหนทางที่จะนำไปสู่ความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อเราเจอคนที่ทำร้ายเรา หรือพูดร้ายใส่เรา ให้รู้ไว้ว่า เขาเองก็เป็นเหยื่อของความโกรธและความหลง หากเราเกลียดตอบ ใจก็จะกลายเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้ เลือกที่จะนิ่งสงบ ใจเราก็จะไม่ถูกเผา และเวรย่อมไม่สืบต่อ นี่คือการชนะที่แท้จริง การชนะด้วยความสงบ การชนะด้วยเมตตา ซึ่งเป็นชัยชนะที่ไม่สร้างบาดแผลใหม่ให้แก่ชีวิต บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การทำบุญใหญ่โต ไม่ได้อยู่ที่การถวายของมากมาย แต่คือการรักษาใจให้ไม่เบียดเบียน การคิดดีต่อผู้อื่น การมีเมตตาแม้ในสิ่งเล็กๆ เพราะบุญนั้นเกิดจากเจตนา ถ้าใจเราบริสุทธิ์ แม้เพียงรอยยิ้ม หรือคำพูดที่ปลอบโยน ก็เป็นบุญที่ทำให้ชีวิตเบิกบาน และส่งผลให้เรามีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นจงอย่ามองข้ามโอกาสในการทำความดีเล็กๆน้อยๆ จงอย่าผลัดวันในการให้อภัย และจงอย่าประมาทในชีวิตที่สั้นนัก ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่ คือโอกาสทองที่จะทำให้ใจสงบ ใจเมตตา ใจเบิกบาน และนี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรม ที่ทำให้ชีวิตเรามีค่า และมีความหมายอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอน คือการรู้จักตนเอง เพราะถ้าเราไม่รู้จักใจของเรา เราก็จะถูกความคิดปรุงแต่งพาไป วันนี้สุข พรุ่งนี้ทุกข์ วันนี้หัวเราะ พรุ่งนี้ร้องไห้ ใจที่ไม่รู้เท่าทันตัวเอง ก็เหมือนเรือ ที่ไร้หางเสือ โคลงเคลงไปตามกระแสคลื่น ไม่รู้ว่าจะลอยไปทางไหน แต่เมื่อมีสติ เราก็เหมือนมีหางเสือที่มั่นคง แม้คลื่นแรง ก็ยังพาเรือไปถึงฝั่งได้ ทุกความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แท้จริงแล้วคือเครื่องเตือนสติ เตือนให้เราเห็นความจริงของโลก ว่าไม่มีสิ่งใดแน่นอน ไม่มีสิ่งใดอยู่ในอำนาจบังคับของเราได้ หากใจเรายอมรับความจริงนี้ได้ ใจก็จะไม่ดิ้นรนเกินเหตุ ไม่แบกเกินจำเป็น และไม่จมอยู่กับความเสียใจ แต่กลับเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ การฝึกใจให้อดทน เป็นอีกหนึ่งหนทางแห่งปัญญา เพราะความอดทนคือกรอบป้องกันใจ เมื่อใครมาว่าร้าย เราอดทน ใจเราก็ไม่ถูกไฟโกรธเผา เมื่อเจอความลำบาก เราอดทน ใจเราก็ไม่ท้อถอยง่าย พระพุทธองค์ตรัสว่า ความอดทนคือกำลังของนักปราชญ์ เพราะผู้ที่มีความอดทน ย่อมสามารถข้ามผ่านปัญหาใหญ่ๆได้ โดยไม่สูญเสียความสงบในใจ ในทางกลับกัน ผู้ที่ปล่อยใจให้โลภ ให้โกรธ ให้หลงครอบงำ ก็เหมือนคนแบกหินก้อนหนักไว้ตลอดเวลา เดินไปก็เหนื่อย หยุดพักก็ทุกข์ แต่ถ้าเขาเลือกจะวาง ร่างกายก็เบา ใจก็เบาสบาย ความสุขแท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่การแบกมากขึ้น แต่อยู่ที่การวางให้เป็น การรู้จักพอ และการรู้จักปล่อยวาง ดังนั้น ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา จงบอกกับตนเองว่า วันนี้จะฝึกใจให้สงบ จะมีสติรู้เท่าทันความคิด จะอดทนต่อคำพูดและการกระทำที่ไม่ถูกใจ จะไม่เบียดเบียนใคร และจะทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย เพราะสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานของบุญกุศล และเป็นทางสว่างที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง